กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ Channel Jedza Racing นะฮะ วันนี้เราจะมาล้างโซ่ ผมจะมาล้างโซ่แบบวิธีแบบประหยัด เพราะว่าผมยังไม่ซื้อไอ้พวกน้ำยาอะไรมาเลย แต่จะใช้ของที่มีอยู่ในบ้านตอนนี้แหละ จะมาล้างโซ่ไอ้เจ้าคันนี้มัน เพราะมันเริ่มขึ้นสนิมแล้ว นี่ ที่มันขึ้นสนิม เพราะว่า ผมไป สระบุรีมางานบวชมา แล้วทีนี้เลยไปเขาใหญ่ แล้วฝนตกมากเลย วันที่ไปช่วงต้นเดือนนะ ฝนตกแบบโอ้โหดีดยันหัวแบบ เสื้อนี่แบบถ้าเสื้อขาวแล้วเละ แบบ หยาบอะ หลังจากกลับจากนั้นมาก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลย ว่าเราก็ไม่ได้ดูเราเพิ่งมาเห็นวันนี้ว่าโซ่มันอะ แม่ง สนิมแดกแล้วอะ เพราะว่า ต้องดูแลพวกเนี้ยผมว่าต้องดูแลบ่อยๆไอ้พวกโซ่อะไรขึ้นสนิมเนี่ยระยะการใช้งานมันจะ น้อยถ้าเราไม่ล้างอะไรมันเลยมันจะน้อยนะครับเพราะว่า พวกนี้มันต้องเสียดสีตลอดเวลาเพราะว่าเราก็ต้องล้างมัน ทำความสะอาดมันถ้าเห็นมัน หลังจากฝนตกอะไรเงี้ย ขับรถมาแล้วก็ปล่อยไว้สักวันหนึ่งแล้วก็มาล้างมันออก มันจะได้ไม่ขึ้นสนิมนะฮะแล้วน้ำยาหล่อลื่นลงปกติ วันนี้ที่ผมจะใช้นี่ก็มีไม่กี่อย่างนะฮะง่ายๆเพราะผมยังไม่ซื้ออุปกรณ์ที่ดูแล รถ คันนี้เลยไอ้พวกสเปรย์เคลือบโซ่ล้างโซ่อะไรเนี่ยแปรงเปิงยังไม่ซื้อเลยแต่วันนี้เราจะมาใช้วัสดุบ้านๆที่มี ผมเชื่อว่าบ้านทุกคนน่าจะมีถ้าไม่มีก็ออกไปซื้อตรงวัสดุก่อสร้างก็มี นะฮะเดี๋ยวไปดูวัสดุกันเลยว่าไปดูอุปกรณ์กันเลยว่าเราจะใช้อะไรกันดีนะครับโอเคไป ตาบวมๆนี้ไม่ใช่อะไรนะ จะบอกไงดี ตาข้างซ้ายผมนี่เส้นเลือดฝอย แตก ตอนนี้ตาข้างซ้ายผมไม่ค่อยดี มองก็เบลอๆไม่โอเคขับรถไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยได้ขับมาแล้วช่วงนี้ตาไม่ดี ดู โอ้แย่หน่อยโอเคไป ก้อนของเราก็ บ้านๆเลย ง่ายๆเลยนี่ อันนี้คือน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่ เราเปลี่ยนรอบที่แล้วเช็คระยะรอบที่แล้วมันเหลือ อันนี้เราก็จะมา ใช้หลังที่จะล้างโซ่เสร็จให้มันลื่นไว้อันนี้ชโลมไว้ก่อน ก่อนที่เราจะไปซื้อสเปรย์มาฉีดนะฮะ อันนี้ก็เป็น น้ำมันสน นี่ไม่มีผลต่อโอลิงพวกยาง นี่ล้างคราบน้ำมันเก่าออกไอ้พวกที่เป็นฝุ่นเป็นทรายที่มันติด อันนี้ก็ สไลด์นะล้างรอบแรกก่อน ล้างให้มันออกก่อนเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยล้าง คร่าวๆไปโอเคเราไปล้างกันเลยครับ เอาฮะเราก็มาเริ่มล้างกันเลยอย่างแรกเราก็ น้ำเปล่าใส่ก่อนเลย มันก็ คงล้างไม่เข้ามัน มีคราบพวกน้ำมันอยู่ก็มันใส่ ผสมน้ำกับ น้ำยาล้างจานสไลด์อ่ะ ล้าง นี่ล้างคร่าวๆนะครับ แล้วมันก็จะ ใสขึ้นมา เราก็จะเห็น พวกคราบขี้ดินออกมากขึ้น นะ เห็นเลย ใสขึ้นเลยนี่ดู ครับ นี่ดำอยู่เลยใช่ไหม พอ เสร็จแล้วต่อไปเราก็เอาน้ำมันสนเนี่ย มาล้างคราบ คราบน้ำมันออกรอบหนึ่งพวกทรายพวกอะไร พวกทรายที่มันติดกับน้ำมัน ที่มันเคลือบโซ่ไว้จระบีขาวอ่ะ เปิดยากขึ้นมาอีกวะ ระวังระวัง ระวังหน่อย ต้องค่อยๆงัดออกนะครับ เทไปไม่ต้องเยอะครับเทไป หน่อยเดียวกัน แล้วก็ ล้างเลย ล้างเคลือบไว้ครับโอ้โหเนี่ย ออก เต็มเลย นะครับ พอเรา ล้างไอ้น้ำมันสนเสร็จนะฮะเราก็ รอ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ต้องทิ้งหรอกก็ ล้างออกเลยครับ โซ่ที่เราล้างเสร็จแล้ว เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี่ก็ ต่างกันเยอะ นะฮะ นี่ สะอาดเงาแล้ว คราบน้ำ เดี๋ยวเราก็จะ ล้างล้ออีกครั้งนะฮะ พอล้างล้อก็จะ เช็ด จอดเหมือนเดิม นะครับ เรียบร้อยครับล้างโซ่แบบวิธีบ้านๆของที่เรามีอยู่ ในบ้านของเรานะฮะแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะเวลาผมลงวิดีโอใหม่ๆหรือว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเจ้า CBR คันนี้ผมก็จะลงให้ดูนะครับ ครับขอบคุณครับ